สอง Oh no! สี่ ห้า หก เจ็ด ได้ออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายนะคะ วันนี้มีนาจะออกกำลังกายให้ดูกันนะคะอ่ะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ทำไมขากลาง เออเดี๋ยว เอาเร็ว แปด เก้า 10พักก่อนค่ะ เอาเร็ว เอาใหม่แล้วเร็ว อุ้ย มีนา อ๋อมีนาจะพาไปออกกำลังกายนะคะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหน ไอ้ทำอะไร ฮะ ทำอะไรคะเนี่ย